ต่อจากนี้ไป ขอท่านทั้งหลายได้โปรดรับฟัง เรื่องของบุพกรรมของโชติกาเศรษฐี สำหรับวันนี้ก็จะขอย้อนต้นสักเล็กน้อย เรื่องจะได้เข้ากัน ซึ่งกล่าวว่าในการที่เวลาที่เขาสร้างพระคันธกุฎีนั้น หลานชายชื่อว่าอปราชิตะ เป็นผู้มีชื่อเหมือนกันกับตนนั่นเอง เข้าไปหาปราชิตะกุฎุมพีผู้เป็นลุงแล้ว กล่าวว่าแม้ฉันก็จะจัดการก่อสร้าง ท่านจะให้ส่วนบุญกับฉันเถิดลุง สำหรับอปราชิตะผู้เป็นลุงกล่าวว่าพ่อฉันให้ไม่ได้ ฉันจะสร้างไม่ให้ทั่วไปแก่บุคคลเหล่าอื่นหมายความว่าการก่อสร้างนี้เราต้องการสร้างคนเดียว ไม่ต้องการให้ชาวบ้านชาวเมืองเรามายุ่งด้วยฉันทำของฉันคนเดียวฉันจะได้คนเดียว สำหรับหลานชายนั้นก็อ้อนวอนเขาเขาก็ไม่ยอมจะให้ส่วนบุญ อปราชิตะผู้เป็นหลานจึงได้คิดว่าการที่เราจะได้สร้างศาลา กุญชรศาลาคือศาลาที่มีรูปร่างเหมือนช้าง หลังกุกกูก ไว้ด้านหน้าพระคันธกุฎีที่ลุงสร้าง ก็จะเป็นการดี เพราะว่าท่านลุงท่านหวงบุญเราก็หาบุญเอาใหม่ ยังได้สร้างสกุลชรศาลาเป็นที่สำเร็จแล้วด้วยแก้วเจ็ดประการ เขาเกิดมาเป็นเมนกะเศรษฐีในพุทธบาทนี้ นี่ฟังเรื่องนี้แล้วก็เขาได้โปรดอย่าฟังแต่นิทาน ฟังถึงว่าไอ้เรื่องการเกิดแก่เจ็บตายนี่มันเป็นความจริง แต่ผมก็มีความเข้าใจว่าบรรดาท่านหลายที่รับฟังก็ดี หรือว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่กำลังฟังอยู่ก็ตาม เรื่องการเกิดแก่เจ็บตายนี้พวกเราคงไม่สงสัย เพราะว่าเราฝึกมโนมยิทธิกันแล้ว เป็นความรู้ที่จะพิสูจน์คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ถ้ามีความขยันหมั่นเพียรทำในความจริงใจรักษาอารมณ์ใจให้คงที่ เรื่องมโนมยิทธิเป็นของไม่ยาก ไอ้ที่มันยังว่ายากคือทำไม่ได้ก็เพราะว่าเรายังกำลังรักษากำลังใจไม่ครบถ้วน ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายพยายามรักษากำลังใจไว้ตามลำดับให้ครบถ้วน เมื่อจิตใจเข้าจังหวะพอเหมาะพอดีกับกำลังสมาธิที่จะใช้แบบนั้นเรื่องมโนมยิทธิก็จะเป็นของง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกมโนมยิทธิต้องรักษากำลังใจให้เข้มแข็ง อย่างที่รัชนีทำได้ง่ายๆก็เพราะว่ารัชนีมีนิสัยชอบในด้านของกสิณ คือทรงอารมณ์สมาธิเป็นปกติ หรือว่าการจับพระพุทธรูปเป็นปกติ ก็ถือว่าเป็นกสิณด้วยเป็นพุทธานุสติด้วย นั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ทำงานอยู่นึกถึงภาพนั้นได้เสมอ อย่างนี้ถ้าหากว่าบังเอิญกำลังใจจะไม่ถึงมโนมยิทธิก็สามารถจะได้ทิพยคุยาน เมื่อได้ทิพยคุยานแล้วคำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระพิชิตมาร ที่ว่าโลกหน้ามีจริงโลกหลังมีจริงเกิดแก่เจ็บตายมีจริงสภาพเดิมเป็นยังไงข้างหน้าจะเป็นยังไงเราสามารถจะทราบได้โดยอำนาจทิพยคุยาน นี่มันเป็นของไม่ยาก ผมขอพูดต่อไปถึงพระสูตรเรื่องนี้ เป็นกล่าวว่าก็บานหน้าต่างสำหรับเมณกะเศรษฐีนะ อาชิตะอาราชิตะ ผู้เป็นหลาน ได้มีโอกาสมาเกิดในศาสนานี้มีนามว่าโชเมณกะเศรษฐี ในพุทธบาทการนี้ เมื่อกี้ดูเหมือนว่าผมจะบอกถ้ามันเป็นโชติกะเศรษฐีแต่ก็ใช่ สำหรับท่านผู้นี้เป็นเมณกะเศรษฐีเมณกะเศรษฐีเมื่อเกิดในชาตินี้ก็รวยมหาศาล ฟังของท่านต่อไปท่านกล่าวว่าก็บานหน้าต่างสามบาน ที่บ้านของเขาสำเร็จแล้วบริแก้วเจ็ดประการ ได้มีแล้วในพระคันธกุฎี เขาทำพระคันธกุฎีนั้นให้พระพุทธเจ้า อปราชิตกหบดีได้สร้างโปกรณี สามสะ โปกรณีก็คือบ่อน้ำใสๆ และที่โบกแล้วไปด้วยปูนขาวณภายในภายที่ใต้ที่ตรงบานหน้าต่างเหล่านั้น เขาก็ทำให้เต็มไปด้วยน้ำหอมอันเกิดมาจาก ชาติทั้งสี่ ชาติทั้งสี่นี่มีอะไรบ้างล่ะ มีกุงคุมัง หญ้าฝรั่ง นี่ก็ดอกไม้ที่เกิดใน ดอกไม้ ที่เกิดใน เยาวประเทศ แล้วก็กฤษณาและกำยาน มีความเอ่อกำยานนะแล้วก็เบื้องหน้าตอนนี้ไปมีอะไรนะ ท่านบอกว่าเอ่อเต็มไปด้วยธาตุทั้งสี่ แล้วให้ปลูกดอกไม้มีสีห้าสี สีอะไรบ้างก็ช่าง ให้ย่อยบันไดให้ย่อยบรรดาแก้วเจ็ดประการคือทำแก้วเจ็ดประการให้ละเอียด แก้วที่ควรแก่ความเป็นของที่จะพึงย่อยได้ แล้วก็ถือเอาแก้วนอกจากนั้นทั้งหมดนั่นแหละให้โปรยปลายที่พระคันธกุฎี ให้เป็นแถวเรียงเข้าเป็นระเบียบ แล้วก็สูงแค่เข่า ทำบริเวณนั้นให้เต็มไปแล้วด้วยแก้วมณีและแก้วเจ็ดประการ รวยจริงๆสำหรับกหบดีชื่อว่าชิตะอปราชิตะ ทำพระคันธกุฎีให้สำเร็จไปด้วยอาการอย่างนี้แล้ว จึงเข้าไปเฝ้าพระเถระผู้เป็นพี่ชาย เรียนว่าท่านขอรับพระคันธกุฎีสำเร็จแล้ว กระผมหวังในการใช้สอยพระคันธกุฎีนั้น ตามพระบาลีได้กล่าวว่าได้ยินว่าบุญที่บุญเป็นอันมากนี้ย่อมมีเพราะการใช้สอย สำหรับพระเถระนั้นเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วกราบถวายบังคมทูลว่า พระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าทราบว่า กุดุมพีผู้นี้ได้สร้างพระคันธกุฎีเพื่อพระองค์ บัดนี้เธอหวังในการใช้สอยคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงใช้ สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงเสด็จลุกจากอาสนะ เสด็จไปสู่ที่เฉพาะพระคันธกุฎี ทอดพระเนตร เห็นกองรัตนะคือแก้วเจ็ดประการ ที่เขากองล้อมรอบพระคันธกุฎีได้ประทับยืนอยู่แล้วอยู่ที่ซุ้มแห่งประตู ก็เมื่อกุดุมพีนั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าข้า การรักษาจักมีแก่ข้าพระองค์เอง ขอองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดเสด็จเข้าไปเถิดพระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระบรมศาสดาจึงเสด็จเข้าไปประทับณที่นั้น ท่านกล่าวต่อไปว่าแม้กุดุมพีก็ตั้งการรักษาไว้โดยรอบ คือต้องตั้งยามรักษาว่าสมบัติมันมาก สั่งบรรดาชนทั้งหลายไว้ว่าพ่อพวกเจ้าจงห้ามชนทั้งหลาย ที่จะถือเอารัตนะคือแก้วทั้งหลายเหล่านี้ไป ด้วยการใส่พกหรือด้วยการใส่กระเช้าหรือด้วยการใส่กระสอบ แต่ว่าอย่าห้ามชนผู้ถือเอาไปด้วยมือ หมายความเอาห่อไปนี่ไม่ให้ เอาเอาใส่กระเช้าไปก็ไม่ให้ เอาใส่กระสอบไปก็ไม่ให้แต่ว่าเขาจะถือไว้ด้วยมือกำหนึ่งหรือสองกำไม่สองมือ เอาไปให้ได้ ท่านกล่าวว่าแม้ในพระนครก็ให้บอกว่ารัตนะเจ็ดประการอันเราโปรยปลายไปแล้ว น่ารวยจริงๆนะ รู้สึกว่าแกรวยมาก ให้ประกาศในเมืองว่าแก้วเจ็ดประการนี้เราโปรยปลายไปแล้วในบริเวณรอบบริเวณพระคันธกุฎี บรรดามนุษย์ผู้เข็นใจทั้งหลายผู้ฟังธรรมในสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว จงถือเอาแก้วเจ็ดประการนี้เต็มมือของท่านทั้งสองมือไป บรรดาชนทั้งหลายแม้ถึงสุขแล้ว ก็จงถือเอาด้วยมือเดียวนี่หมายความว่าถ้าคนจน เวลาที่มาฟังเทศจบ ก็นำแก้วเจ็ดประการนี้เลือกเอาตามที่ชอบไปสองมือ แต่ว่าคนที่มีความร่ำรวยเอาไปแต่เพียงมือเดียว แม่เขารวยจริงๆ ท่านกล่าวว่าเขาได้มีความคิดอย่างนี้ว่าชนทั้งหลายผู้มีศรัทธา ประสงค์จะฟังธรรมก่อนจึงจะไป ส่วนที่ไม่มีศรัทธาไปด้วยความโลภในทรัพย์ ฟังธรรมแล้วก็จะพ้นจากความเป็นทุกข์ได้ เจตนาของเขาดีมาก เขามีเจตนาว่าบุคคลบางคนนะที่มาด้วยความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรารถนาจะฟังธรรม เมื่อฟังธรรมแล้วก็ถือไปก็ดีแต่บางคนไม่มีเจตนาไม่ได้มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ถ้าว่าต้องการอยากจะได้ทรัพย์ แต่การได้ทรัพย์นั้นเขามีการบังคับไว้ว่าต้องฟังเทศน์เสียก่อนแล้วจึงจะนำไปได้ แต่ถ้าว่าการฟังนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ตั้งใจ ฟังบ่อยๆธรรมะขององค์สมเด็จพระจอมไตรก็ค่อยๆซึมค่อยซาบเข้ามาอยู่ในจิต ก็สามารถจะทำจิตของเขาให้ผ่องใสไปได้ในวันหน้า เจตนาของเขาสวยมาก เล่ากันต่อไปเพราะเหตุฉะนั้นเขาจึงได้บอกไว้อย่างนั้นเพื่อต้องการจะสงเคราะห์บรรดาประชาชนทั้งหลาย แม้เจตนาจะสวยจริงๆบรรดามหาชนก็ถือเอาแก้วรัตนะทั้งหลายเหล่านั้นตามที่เขาบอกไว้แล้วนั่นแหละ เมื่อบรรดาแก้วทั้งหลายที่เขาโปรยไว้คราวเดียวหมดไปแล้ว เขาจึงให้โปรยลงไปเรื่อยๆเป็นทองแถวเพียงเข่าถึงสามครั้ง อันหนึ่งเขาวางแก้วมณีมีค่ามิได้ประมาณเท่าผลแตงโม แทบบาทมูลใกล้เท้าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาได้มีความคิดอย่างนี้ว่าชื่อว่าความอิ่ม จักไม่มีกชนทั้งหลาย ผู้แลดูรัศมีแห่งแก้วมณีหมายความคนมองแล้วจะชื่นอกชื่นใจในแก้วมณีนั้น เพราะไม่ได้รัศมีอันมีสีดุจทองคำ ที่ปรากฏแต่สรีระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจตนาเขาสวย เพราะฉะนั้นเขาจึงได้ทำอย่างนั้นแม้บรรดาประชาชนทั้งหลายเหล่าอื่น เมื่อมองเดียวดูความสว่างของแก้วมณีก็ดี มองดูฉับพลันรังสีรัศมีหกประการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีก็มีแต่ความชื่นสันชื่นบานหรรษา ไม่อิ่มไม่เบื่อเวลาที่มาฟังเทศน์ก็มีความเพลิดเพลินเจริญใจ โดยกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย และก็มีความชื่นใจในความสว่างของแก้วมณี นี่ก็ชื่นใจในฉับพลันรังสีรัศมีหกประการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบวกกัน เป็นเหตุให้บรรดาประชาชนทุกท่านที่มาในที่นั้นมีแต่ความอิ่มเอิบทั้งธรรมและรัศมี ท่านกล่าวต่อมาว่าในวันหนึ่งพราหมณ์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิคนหนึ่ง คิดว่าได้ยินว่าแก้วมณีที่มีค่ามาก อันกุดุมพีนั้นวางไว้แทบใกล้พระบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะขโมยแก้วมณีนั้น จึงเข้าไปสู่วิหาร เข้าไปโดยระหว่างที่มหาชนผู้มาแล้ว เพื่อจะถวายบังคมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับกุดุมพีได้กำหนดไว้ว่าพราหมณ์นี้มีความประสงค์จะถือเอาแก้วมณี เขามีความรู้สึก มีความเข้าใจว่ายังไงยังไงตาคนนี้แกต้องขโมยแก้วมณีแน่ ทั้งนี้ก็เพราะอาศัยสังเกตอาการที่เข้าไปของพราหมณ์นั้น ที่นี้คิดว่าโอ๋หนอพราหมณ์ไม่ควรจะทำอย่างนี้เลย แม่พราหมณ์นั้นวางมือไว้ที่ใกล้เท้าแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถวายบังคมแล้ว ถือเอาแก้วมณีซ่อนไว้ในเกลียวผ้า แล้วก็หลบไป ท่านกฎุมพีไม่อาจจะทำจิตให้เลื่อมใสในพราหมณ์นั้นได้ ในการที่จบพระธรรมกถาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศน์ ท่านโกดุมพีได้เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ กราบทูลว่าพันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า รัตนะเจ็ดประการอันข้าพระองค์โปรยปลายไว้รอบพระคันธกุฎีสิ้นสามครั้ง ทำให้เป็นแถวแนวยาวเข่าสูงเพียงเข่า เมื่อชนทั้งหลายถือเอารัตนะทั้งหลายเหล่านั้นก็ชื่อว่า ความอาฆาตไม่ได้มีแล้วแก่ข้าพระองค์ ยิ่งเขาถือไปเท่าไรความเลื่อมใสก็มีขึ้นเพราะว่าข้าพระองค์ปรารถนาจะสงเคราะห์เขา แต่ถ้าว่าวันนี้ข้าพระองค์คิดว่าโอ๋หนอพราหมณ์นี้ไม่ควรถือเอาแก้วมณี เมื่อพราหมณ์นั้นขโมยแก้วมณีไปแล้วจึงไม่อาจยังจิตให้เลื่อมใสได้พระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาทรงสดับคำของกุฎุมพีนั้นแล้ว จึงได้ตรัสว่าอุบาสกะดูก่อนอุบาสก ท่านไม่อาจเพื่อจะทำของที่มีอยู่ของตน ให้เป็นของอันชนเหล่าอื่นพึงนำไปไม่ได้ไม่ใช่หรือ หมายความว่าตามธรรมดาของที่เรามีอยู่เนี่ย เรายกขึ้นเขาคนอื่นก็หยิบยกขึ้นได้ เราไม่สามารถจะบังคับให้ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรายกขึ้นแล้วคนอื่นยกไม่ได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรถามอย่างนั้น เขาก็ตอบแล้วว่า เขาก็ตอบว่าใช่เจ้าค่ะ สำหรับกุฎุมพีนั้นดำรงอยู่ ในที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานแล้วเคยหมายความมีความเข้าใจ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันไม่เที่ยง มันมีแล้วมันก็หมดไป ของที่เราหามาได้ชาวบ้านก็ขโมยได้เหมือนกัน และยิ่งถวายบังคมองค์สมเด็จพระทรงทันแล้วได้กระทำการปรารถนาว่า พันเตพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า พระราชาหรือโจรมาหลายร้อยชื่อว่าสามารถเพื่อจะข่มเหง ข้าพระองค์ ถือเอาแม้แต่เส้นด้ายแห่งชายผ้าอันเป็นของข้าพระองค์เอง ก็จงอย่ามี นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตอนนี้ฟังจะเฟือสักนิดหนึ่ง เพราะว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าของทุกอย่างเนี่ยคนต้องยกไปได้ แต่ว่าท่านโกดุมพีก็อธิษฐานใหม่ว่าด้วยอำนาจบุญบารมีที่ข้าพระพุทธเจ้าทำแล้วนี้ จงเป็นปัจจัยให้ของทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นโจรก็ดีพระราชาก็ดีผู้มีอำนาจ ไม่สามารถจะนำไปได้ในเมื่อข้าพระพุทธเจ้าไม่ให้ อันนี้เป็นคำอธิษฐานตอนหนึ่งที่บรรดาท่านทั้งหลายควรจะฟังและควรจะจำ เขากล่าวต่อไปว่าแม้แต่ไฟก็ไม่สามารถจะจะไหม้ของข้าพระองค์ได้ น้ำและลมก็ไม่สามารถจะพัดพาไปได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรได้ทรงทำอนุโมทนาแก่กุดุมพีนั้น ว่าขอความปรารถนาที่ท่านปรารถนาแล้วจงสำเร็จตามนั้นเถิด สำหรับกุดุมพีนั้นเมื่อทำการฉลองพระคันธกุฎีแล้ว ได้ถวายทานแด่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วมีพระภิกษุสงฆ์ร่วมด้วยประมาณหกสิบแปดแสน ไม่ใช่หกไม่ใช่แปดแสนนะหกสิบแปดแสน ภายในวิหารนั้นตลอดเก้าเดือนโอ้โหใช้เงินมากมายจริงนะ ท่านกล่าวว่าในการเป็นที่สุดได้ถวายผ้าไตรจีวรแก่บรรดาภิกษุสงฆ์ทุกรูป ท่านถวายผ้าสาดกสำหรับทำจีวรของภิกษุใหม่ในสำนักสงฆ์ ได้มีค่าถึงหนึ่งถึงหนึ่งพัน แม่แกรวยจริงๆทำบุญตลอดเก้าเดือน เก้าเดือนนี้พระหกสิบแปดแสนองค์ลูกศิษย์อีกกี่คน ท่านฉันคนละคำก็หกหกสิบแปดแสนคำฉันคนละจานก็หกสิบแปดแสนจาน ฟังกันต่อไป ว่าผลของความดีของที่ท่านกุดุมพีนั้นทำจะมีผลเป็นประการใด สำหรับกุดุมพีนั้นทำบุญตลอดจนอายุอย่างนั้นแล้ว เขาทำบุญอย่างนั้นแหละตลอดอายุไข แล้วก็เคลื่อนจากอัตภาพนั้นไปเกิดเป็นเทวดาในเทวโลก แล้วก็ท่องเที่ยวไปในเทวโลกและมนุษย์ ตลอดกาลประมาณเท่านั้น เท่านั้นผมก็ไม่รู้ว่าเท่าไรเหมือนกัน และเที่ยวไปเที่ยวมาคือว่าเกิดเป็นคนบ้างเกิดเทวดาบ้างกจากเทวดาก็มาเกิดเป็นคนจากคนก็เกิดเป็นเทวดา แกไม่ยอมลงนรก ที่เรียกว่าเท่านั้นท่านกล่าวว่าในพุทธบาทการนี้คือสมัยสมัยพระองค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัส เธอได้ถือปฏิสนธิในตระกูลของเศรษฐีตระกูลหนึ่งในกรุงราชคฤห์ อยู่ในท้องของมารดาตลอดเก้าเดือนครึ่งไม่ยักครบสิบเดือน คนอื่นทัศสัตเยนะเขาสิบเดือน แต่เศรษฐีคนนี้อยู่ย่องเข้ามาอยู่เก้าเดือนครึ่งขาดอีกครึ่งเดือน ก็ในวันที่กุดุมพีนั้นเกิด สรรพาวุธทั้งหลายในพระนครทั้งสิ้นรุ่งโรจน์แล้ว แม้เครื่องประดับเพื่ออาภรณ์ทั้งหลายที่สวมกายของบรรดาปวงชนทั้งหลาย ก็เป็นราวกับว่ารุ่งโรจน์คือมีแสงสว่างโชติช่วงเปล่งรัศมีออกทุกคน พระนครได้รุ่งโรจน์เป็นอันเดียวกันหมายความพระนครเมืองนั้นสว่างไสวไปหมดโชตนาการ ท่านเศรษฐีก็ได้ไปสู่ที่บำรุงของพระราชาแต่เช้าตรู่ นี่เศรษฐีพ่อนะ เศรษฐีลูกเข้าท้องแม่เศรษฐีพ่อไปเฝ้าพระราชาแต่เช้าตรู่ ครั้งนั้นพระราชาได้ตรัสถามเศรษฐีว่าวันนี้สรรพาวุธ ทั้งหลายรุ่งเรืองเป็นไฟรุ่งโรจน์เป็นแสงสวยแล้ว พระนครทั้งหมดก็รุ่งโรจน์เป็นเดียวกัน ท่านทราบเหตุเรื่องนี้ไหม ท่านมหาเศรษฐีผู้เป็นพ่อของเด็กก็กราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพข้าพระองค์ทราบพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาได้ตรัสถามว่าเป็นเพราะอะไรจึงได้เป็นอย่างนั้น ท่านมหาเศรษฐีกล่าวว่าทาสของพระองค์เกิดในเรือนของข้าพระข้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าค่ะ ความรุ่งโรจน์นั้นได้มีแล้วได้เดชถึงบุญของเขานั่นแหละ สำหรับพระราชาที่ถามว่าเขาจะเป็นโจรกระมัง ท่านมหาเศรษฐีกราบถวายบังคมว่าข้าแต่สมมติเทพ ข้อนั้นไม่มี สัตว์ผู้มีบุญได้ทำอภิธิหารแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาทรงตั้งทรัพย์ค่าเลี้ยงดูสำหรับเลี้ยงดูเด็กคนนี้ไว้วันหนึ่งพัน วันละหนึ่งพันนะนี่อานิสงส์ที่ทำบุญดีนี่มันเป็นอย่างนี้เริ่มมีทรัพย์ตั้งแต่อยู่ในท้อง เริ่มเข้าท้องแม่ก็มีรายได้วันละหนึ่งพัน โดยมีพระราชดำรัสว่าถ้ากันนั้น เธอเลี้ยงเขาไว้ให้ดี จึงจะเป็นการสมควร จง เงินทองส่วนนี้จงเป็นค่าน้ำนมสำหรับเขา เพราะในวันเป็นที่ตั้งชื่อบรรดาประชาชนนั้นหลาย จึงได้ตั้งชื่อของเขาว่าโชติกะ โชติกะนี่แปลว่ารุ่งโรจน์โชตนาการ เพราะเพราะเหตุว่าทำนครทั้งสิ้นให้โล่งโลดมีความแสงสว่าง ต่อมาในเวลาที่เขาเติบโตแล้วเมื่อภาคพื้นอันเขาก็ทำชำระอยู่ เพื่อต้องการจะปลูกเรือนพบของท้าวสักกะแสดงการร้อนแล้วเหลือสองนาทีเอาว่าไป ท้าวโกสีสกเทวราชใคร่ครวญดูว่า นี่มันเหตุอะไรหนอ ก็ทรงทราบว่าชนทั้งหลายกำลังจับจองที่ปลูกเรือนของโชติกะ ทรงดำริว่าโชติกะนี้จะไม่อยู่ในเรือนที่ชนทั้งหลายเหล่านั้นทำได้แล้ว การที่เราไปในที่นั้นจึงเป็นการสมควร แล้วก็เสด็จไปที่นั้นด้วยเพศแห่งนายช่างไม้ จึงตรัสว่าพวกท่านทำอะไรกัน ชนหลายเหล่านั้นก็กล่าวว่าพวกฉันจับจองที่จะปลูกเรือนสำหรับโชติกะ ท้าวโกสีสกเทวราชคือพระอินทร์ตรัสว่าพวกท่านจงหลีกไป โชติกะนี้จะไม่อยู่ในเรือนที่ท่านทั้งหลายปลูก แล้วก็ทอดพระเนตรเลยแลดูภาคพื้นมีปริมาณสิบหกการีบ และดูภูมิประเทศนั้นก็เป็นที่สม่ำเสมอทันใดนั่นเองคือปรับพื้นเอาในตาเป็นเทปเตอร์ พอดุจยวงสายสิญแล้วท้าวเทก็ทรงดำริว่าขอปราสาทเจ็ดชั้นที่สำเร็จไปด้วยแก้วเจ็ดประการ จนชำแรกแทรกแผ่นดินผุดขึ้นมาณที่นี้ แล้วก็ทอดพระเนตรดูปราสาทเห็นปานนั้นผุดขึ้นมาแล้วในขณะนั้นเอง ท้าวสักกะทรงดำริอีกว่าขอกำแพงเจ็ดชั้นเป็นที่สำเร็จแล้วด้วยแก้วเจ็ดประการจงปรากฏขึ้นแวดล้อมปราสาทนี้ เมื่อทอดพระเนตรดูกำแพงก็ปรากฏผุดขึ้นครั้งนั้นท้าวเธอดำริว่าขอต้นกัลปพฤกษ์ ทั้งหลายจงผุดขึ้นในที่สุดรอบกำแพงนั้น ต้นกัลปพฤกษ์นี่ใครปรารถนาอะไรก็ได้ แล้วก็ทอดพระเนตรดูต้นกัลปพฤกษ์ก็เกิดขึ้นที่นั่น ท้าวเธอยังทรงดำริว่าขอขุมทรัพย์ทั้งสี่ขุมจงผุดขึ้นที่สี่มุมแห่งปราสาท เมื่อทอดพระเนตรดูแล้วก็ปรากฏว่าทรัพย์สี่ขุมเกิดขึ้นมาแล้วเอาละท่านทั้งหลายอธิบายอะไรไม่ได้เวลาเลยไปเสียแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านทั้งหลายผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี